ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคครับตอนนี้ยืนกันอยู่ที่จังหวัดกระบี่เป็น part ที่ 2 แล้วนะฮะหลังจากที่ชุดเช้าของเรา
ก่อนนอนยังสอนได้ดูละครเรื่องราวซับซ้อนที่แทรกคำสอนให้ทำดี
5 เกมแพ้ไปราบคาบเลยนะคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผู้กล้าทั้ง 5 ชุดที่ 2 ก็ยืนอยู่นี่แล้ว สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเกมมาให้เล่น ช่วงบ่ายสลับครับคุณผู้ชมครับ เริ่มจากทางขวาไปซ้ายบ้างนะฮะ เอามือจับหมวกครับผม นับ1ถึงแสนนะฮะ3พอ3พอนะฮะ เวลาเราน้อย1 2 3เปิดแล้วนะครับ มะขาม หลังยังไม่บอกเกมด้วยนะ มีใครอยากจะเปลี่ยนอะไรกับใครบ้างไหม มีใครหนักใจกับผลไม้ของตัวเองบ้างไหม ไม่หนักใจเลยนะ หนักใจไหมฮะ ได้อยู่นะฮะบวยโอเคไหมน้องไก่
โอเคค่ะ
โอเคนะฮะเงาะโอเคนะ สบายมากมะกรูดชอบกินใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่ได้กินนะฮะไม่ได้กินนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ชมหน้าค่าตาของเกมนะฮะทีนี้มาดูรางวัลกันบ้างโอเคนะฮะโอเคนะครับ ในกล่องที่เห็นอยู่ทั้งหมด10กล่องนี้หลังจากให้สัญญาณแล้ววิ่งไปหยิบคนละกล่องครับพร้อมไหมฮะ รอสัญญาณนะครับ1ดูว่าจะมีใจตรงกันหรือเปล่านะฮะ1 2ดูให้ดีนะฮะถ้ามีใจตรงกันแสดงว่าวันนี้แสดงว่ารางวัลใหญ่เราคงจะต้องชิงกันนานเลยนะครับ1 2 3ไปครับไปครับดูครับไม่มีใจตรงกันนะฮะโอ้โห ได้ฮะได้ฮะอะไรก็ได้ฮะชั่วโมงนี้ได้หมดแล้วฮะคุณผู้ชมครับและเลือกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อมาถึงนาทีนี้นะฮะผมเริ่มเลยแล้วกันเริ่มจากเกมมะขาม คุณผู้ชมครับทั้ง5เกมจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามกันต่อไปและเดี๋ยวขอเวลาเซตเกมสักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกันจ้ะ และยืนกันอยู่นี่กับช่างวุฒินะฮะในเกมมิสไซมะขาม ช่างวุฒิชอบกินมะขามไหมครับ
ครับผมชอบกินครับ
ชอบกินใช่ไหมฮะ
ครับผม
วันนี้ได้กินเปรมเลยฮะช่างวุฒิฮะเพราะมีเวลาให้45วินาทีที่จะกินมะขามที่อยู่ในมือของผู้ช่วยสุดหล่อของผมนี้เข้าไปนะฮะแล้วก็พ่น missile ออกมา เอาเฉพาะเม็ดไม่เอาเนื้อถ้ามีเนื้อถือว่าฟาวเพราะมันจะไม่เด้ง เมื่อกินแล้วพ่นออกมาแล้วนะฮะแล้วลูกมันก็จะกิ้งตุ๊ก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 เข้ามาอยู่ในนี้ และห้ามเกินอันนี้ ที่เห็นอยู่นี่คือประตูและเราใช้กฎเดียวกับฟีฟ่านะฮะถ้าเข้าไม่เต็มใบไม่ถือว่าเป็นประตู45วินาทีสำหรับ3เม็ดพ่นทีละเม็ดเท่านั้นนะฮะพ่นทีละเม็ดเท่านั้นมั่นใจไหมฮะ
เด็กๆครับผม
ว้ายเด็กๆครับผมเดี๋ยวผมจะดูหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะดูนะครับอะไรนะฮะ
ขอนาทีได้ไหม
ขอ1 นาทีได้ไหมแหมไปรู้มาจากไหนว่ารายการเราบ้ายุนะฮะผมตัดสินใจเองไม่ได้ต้องถามคนดู1 นาทีให้ไหมฮะ ค่อนข้างจะเบากับจำนวนคน1 นาทีให้ไหมครับ1 นาที1 นาทีพ่นทีละเม็ดนะฮะ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจับเวลาแล้วนะครับ1 2 3ไปครับดูความโอ้ยหยิบได้ฮะหยิบได้ครับโอ้โห กินเป็นเพชรดีกีเลยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้ยเอาแล้วฮะมันแล้วครับงานนี้ฮะดูความตั้งใจของเขานะฮะโอ้โหถึงก็หายง่วงเลยทีเดียวนะ <laughs> เจอ อุ้ยอุ้ยโอ้ ไปแล้วหนึ่งฮะไปแล้วหนึ่งฮะเดี๋ยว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 อย่าให้เม็ดแตกนะจ๊ะอย่าให้เม็ดทรายแตกนะจ๊ะไม่งั้นมันจะไม่เด้งนะฮะเดี๋ยวเม็ดนู้นเราจะต้องตรวจกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับดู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 ไม่ถึงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับช่างวุฒิครับ1 นาทีที่มีอยู่อาจจะไม่พอซะแล้วว่ามีการเอาเท้าช่วยเขี่ยด้วยนะฮะ เลยฮะเลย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 ฮะเลยฮะดูเม็ดนี้ครับโอ้โหเหมือนเป้ายาง2 เม็ด2 เม็ดอีก15 วิอีก15 วิ2 เม็ด2 เม็ด คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
มันเลยเส้นแล้วพี่
เดี๋ยวนะฮะ
ฟุตบอลเข้าครึ่งลูกได้ครับ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ไหนฮะ พี่เจี๊ยบครับมี missile อยู่เม็ดหนึ่งค่อนข้างแหว่ง ให้ไหมฮะ พี่กล้าขัดคนดูไหมฮะ
โอ้โหไม่กล้าเลยครับอย่างคนดูเยอะกว่าครับ
เอาคนดูเยอะกว่านะผมก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เอาเป็นว่าช่างวุฒิของเรานะฮะได้ไปนะครับในเวลา50 วินาทีแล้วเรามาดูพร้อมกันว่า ช่างวุฒิได้อะไรนี่ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับมิสไซมะขามฮะ
อร่อยครับผม
อร่อยนะฮะ อร่อยนะฮะตอนนี้เหงื่อแตกยันจมูกแล้วนะฮะอร่อยนะฮะ คุณผู้ชมครับและรางวัลที่ช่างวุฒิโอ้ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> ถ้าเป็นโชคชัดล้านพี่เจี๊ยบครับจาน3 ชุดนะพี่นะ3 ชุดเลยนะตอนนี้พี่เจี๊ยบยืนเหงื่อแตกแล้วฮะ คุณผู้ชมครับและรางวัลที่ช่างวุฒิได้โชคชัดแสน โอ้โห จานโอเค2ชุด <laughs> ดูพี่แท่งของเรานะพี่แท่งของเราปาดเหงื่อเลยทีเดียวจานโอเค2 ชุดกับเสื้อ20 ตัวดีใจไหมฮะ
ดีใจครับผมพี่
ไม่น่าถามนะฮะดีใจอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นรายแรกเลยนะของวันนี้ที่ชนะเกมได้และโชครองใหญ่ซะด้วยซ้ำนะฮะช่างวุฒิจากร้านอะไรครับผม
VK เซลแอนด์เซอร์วิสครับผม
ตั้งอยู่ที่
เขากอยครับผม
มีบริการอะไรบ้าง
ติดตั้งจานดาวเทียมครับผมซ่อม service พร้อม
เบอร์โทรสักนิด
0897266456 ครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนะครับตอนนี้ผู้กล้าของเรานะเสียงสั่นไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าตื่นเต้นนะฮะชนะรางวัลไปแล้วอ้าวเดี๋ยวเกมหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นเกมอะไรวันนี้ผมช่างวุฒิและเพื่อนช่างพีในภาคใต้ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาแล้วพี่เจี๊ยบ